สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับราศีมังกรแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับซึ่งการอ่านดวงนี้นะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆเหล่านั้นได้สร้างความสำเร็จนะครับสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับให้นำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมานะครับก็ปล่อย ที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรนะครับในวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนะครับจะไปในแนวทางใดนะครับจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาจะสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านรู้แนวทางนะครับว่าการงานธุรกิจของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นไป ใน รูปแบบใดในการที่ส่งผลถึงในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามานะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ Temperance นะครับ ไพ่ใหญ่และก็ บ่งบอกถึงความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับที่รักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ความสำเร็จนั้นนำมาซึ่งความสมบูรณ์สมดุลนำมาซึ่งความ อุดมสมบูรณ์ด้วยผลตอบแทนผลตอบรับกับความสำเร็จนั้นนะครับแล้วก็สี่ ไม้เท้านะครับในเรือนของกระดุมพระบ่งบอกถึงความสำเร็จที่มีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนมาดูแลครอบครัวนะครับให้มีความมั่นคงมีความผาสุกกับความสำเร็จที่ได้รับทิศทางการ ผลกำไรผลตอบแทนนั้นเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างเป็นเสถียรนั่นเองนะครับ The World นะครับการขยายความเติบโตเปอร์เซ็นต์ของการเติบโตอย่างรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับที่สังคมเปิดโอกาสดีๆนะครับให้กับชาวราศีมังกรในการสู่ขยายอาณาเขตขยายความรุ่งเรืองนะครับได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางในเชิงธุรกิจในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลผลิตต่างๆในเรื่องการท่องเที่ยวการสื่อสารโลกโซเชียลอะไรต่างๆนะครับและก็ทางผลเกษตรกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากสังคมที่ทำให้ชาวราศีมังกรสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูกับความสำเร็จนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ หกดาบนะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับจะได้รับการคลี่คลายเยียวยาแก้ไขออกไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาใน ครอบครัวนะครับเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับในเครือญาติที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นจะได้รับการคลี่คลายหรืออะไรที่เป็นสภาวะปัญหา อาจจะเป็นสถานที่ประกอบธรรมาอาชีพก็ได้หรืออาจจะเป็นโดยเฉพาะที่ในเรื่องของยานพาหนะนะครับที่ใช้ขับเคลื่อนในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามา บ่อยๆนะครับสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายออกไปนะครับไปสู่ของความรื่นไหลเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ปัญหาเดิมๆนะครับหกไม้เท้านะครับก็ไปกับ9ไม้เท้านะครับที่เข้ามาวนๆเวียนๆให้กับชาวราศีมังกรรับมือนะครับก็รู้ประสบการณ์ในทิศทางที่ดีในการที่จะรับมือในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ ที่ทำให้มีการวางแผนอย่างรัดกุมรู้ทางหนีตีไล่ในทิศทางที่ดีในการที่จะแก้ปัญหานั้นด้วยความรอบคอบด้วยความ รู้เท่าถึงทันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะรับมือหรืออาจจะมีสภาวะของอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆที่เข้ามานะครับระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างลูกจ้างอะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเป็นปัญหาที่วนๆซ้ำๆซากๆแต่ก็มีพลังแห่งความอดทนอดกลั้นอดทนนะครับในการที่จะมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอสแตรงนะครับไพ่ใหญ่ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นอารีเป็นศัตรูให้กับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ตามนะครับท่านจะมองในแง่ที่สดใสในแง่ที่บวกนะครับแม้จะเป็นพลังลบแต่ท่านก็มองในพลังที่บวกเพื่อที่จะคิด พิจารณาไตร่ตรองที่ให้แตกต่างออกไปนะครับมองหลายๆมุมหลายๆแง่ก็จะทำให้ท่านนั้นสู่พลังแห่งความสดใสในทิศทางที่ดีอะไรก็จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลเดอะสตาร์นะครับไพ่ใหญ่นะครับบ่งบอกถึงถ้าใครรอในเรื่องของเงินทุนจากผู้ร่วมหุ้นอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะได้รับการสนับสนุนเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งหรือพลังแห่ง ความรักความผูกพันของคู่รักคู่ครองแล้วก็เป็นพลังมาช่วยเสริมช่วยเติมสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ให้ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับเรียกว่าดวงพลังแห่งความรักของคู่รักคู่ครองนั้นดวงเสริมดวงให้สู่การเจิดจรัสสู่ความสำเร็จให้เป็นอาณาเขตของความเป็น The World นะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลความรักอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับหรือเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะครับที่ไม่ใช่คู่รักคู่ครองก็เป็นพลังช่วยเสริมดวงสู่พลังแห่งความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดี2ไม้เท้านะครับการวางแผนขยับขยายนะครับบางทีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาถูกได้รับการคลี่คลายออกไปแล้วนะครับก็สร้างโอกาสของการวางโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่มีการเตรียมการเปิดรับบุคลากรรอในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรต่างๆก็มาสนับสนุนในการร่วมหุ้นลงทุนนะครับที่จะมองการไกลไปในต่างถิ่นต่างแดนกับความเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่าง ตั้งใจหวังปรารถนานะครับแล้วก็ในเรือนที่9 3ถ้วยนะครับก็ได้เจอกับความสำเร็จได้สมหวังสมปรารถนาไม่ว่าท่านจะลงทุนร่วมหุ้นกับผู้หนึ่งผู้ใดมากมายกี่ที่กี่ธุรกิจอะไรก็ตามนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเก่าธุรกิจใหม่นะครับที่มีการ ดำเนินการก็สู่เดินหน้าอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้เฉลิมฉลองกับความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ได้รับ รักษาสมดุลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยไพ่ใบแรกเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็3ถ้วยการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรด้วยความเป็นสีไม้เท้าอะไรที่เคยขาดสมดุลก็กลับมาเปิดเจิดจรัสเป็นประกายรัศมีแห่งความสำเร็จความเติบโตนะครับไปแต่สำหรับ8ไม้เท้านะครับการ รุกคืบหน้าอย่างต่อเนื่องกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับเรียกว่าพุ่งเป้าของความเจริญเติบโตทั้ง8ทิศนะครับในการที่จะสร้างในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแต่ก่อนหน้านี้แม้จะมีความมั่นคงในรายได้รายรับกับความสำเร็จอยู่แล้วก็มีโอกาสขยับขยายเติบโตมากกว่าเดิมใครที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้มีงานหลังจากที่รอคอยมาพอสมควรก็มีโอกาสนะครับที่การงานเข้ามาอาชีพเข้ามาพุ่งตัว มาให้ท่านได้มีโอกาสของการสร้างรายได้รายรับนะครับหรือจะในเรื่องของการยกงานที่เป็นอดิเรกขึ้นมาเป็นการสร้างรายได้รายรับแล้วก็พุ่งตัวสู่การดึงดูดเงินนะครับก็ทำให้มีความเป็นเสถียรนะครับแม้จะเป็นงานอดิเรกยกมาเป็นงานอาชีพก็ตามก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องได้รับการ นิยมส่งเสริมจากสังคมก็เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงแล้วก็เป็นเสถียรในการที่จะดึงดูดต่างการเงินสี่เหรียญนะครับที่เข้ามา สู่การมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับในความสำเร็จในการขยายความเติบโตโอกาสของการ ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือไปลงทุนในต่างประเทศบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลทางการเงินผลตอบแทนเข้ามามากมายให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินผลประโยชน์ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็สองถ้วยนะครับ พลังแห่งความรักความสามัคคีพลังแห่งความกลมเกลียวนะครับที่จะสร้างพลังให้เกิดความแข็งแกร่งแข็งแรงให้กับชาวราศีมังกรนะครับที่จะ ให้การงานธุรกิจของท่านนั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องการร่วมแรงร่วมใจด้วยความรักความสามัคคีก็สร้างความเหนียวแน่นนะครับไม่ส่งผลให้เกิดความเสียหายใดๆในเรื่องของเชิงธุรกิจการงานนะครับแม้แต่ไพ่ที่จะรองรับในผลสรุปนะครับคือการรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องหกเหรียญนะครับที่ท่านจัดระบบสมดุลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้มีความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับหรือการได้รับการเอื้อเฟื้อจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีด้วยนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของชาวราศีมังกรนะครับก็มีความมั่นคงพัฒนาเติบโตขยายความเติบโตด้วยระดับที่เติบโตอย่างต่อเนื่องแม้จะเจออุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะครับแต่เป็นเพียงปัญหาเดิมๆเก่าๆนะครับท่านก็สามารถรับมือและก็รู้เท่าทันในสถานการณ์ปัญหานั้นได้ในทางที่ดีก็เยียวยาแก้ไขด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ว่าควรจะรู้อะไรบ้างเพราะอย่างไรก็ตามในเส้นทางการเงินของการงานอาชีพนั้นเกิดความสำเร็จนะครับที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างเป็นเสถียรโอกาสดึงดูดเงินต่างประเทศกับความสำเร็จในโครงการต่างๆบางโครงการบางอาชีพนะครับที่ดึงดูดต่างการเงินต่างประเทศเข้ามามากมายเช่นกันนะครับก็พัฒนาต่างการเงินที่เกิดจากความสำเร็จในการงานธุรกิจที่ขยายตัว อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับทีนี้ดูเรื่องการเงินต้องรู้ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นผู้ที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใบนี้ตอนสับไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับแต่ก็ไม่ได้ คิดว่าจะได้เปิดออกมาอีกนะครับก็เปิดออกมาราชินีถือเหรียญนะครับท่านจะมีเส้นทางการเงินผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จเงินเข้ามาก้อนใหญ่ๆต้นโตๆผลประโยชน์มากมายนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีเก็บเหลือใช้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินนะครับด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญนะครับใครที่การเงินสู่สภาพของความแห้งแล้งหรือไม่เติบโตก่อนหน้านี้นะครับท่านจะยกระดับเส้นทางการเงินให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับปลีใบแตกยอดนะครับสู่การปลีดอกออกผลของความรุ่งเรืองเติบโตไกล ที่ไม่เคยมีรายได้รายรับก็มีอาชีพเข้ามานะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มแล้วก็ยกระดับทางการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเส้นทางใหม่ๆก็มาเติมเต็มแล้วก็ท่านสู่เส้นทางของความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขก้าวถ้วยนะครับเป็นผู้ที่เปรียบไปด้วยความสุขกับการกินการดื่มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับการเงินสู่สภาพคล่องแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องใช้จ่ายมือเติบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับการงาน อาชีพที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจหรือในพลังอาชีพของท่านนะครับที่มีพลังในเกี่ยวกับเสน่หาถูกพึงพอใจนะครับก็ได้รับพลังความเมตตากรุณาเติมเต็มต่างการเงินให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอัศวินถือถ้วยนั่นเองนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความ อบอ้อมเมตตาปราณีเข้ามาเกื้อกูลนะครับและก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นโอกาสด้วยพลังแห่งความเรียกว่าถูกโฉลกถูกชะตาหรือว่ามีความเมตตาอบอ้อมอารีนะครับยื่น โอกาสดีๆทางการเงินนะครับ6เหรียญก็ทำให้การเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ที่มีการเงิน ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับมั่งมีสีสุขกินอิ่มนอนหลับสุขสบายยกระดับความเติบโตไกลที่มีการเงินมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะเพิ่มระดับการมีรายได้ระดับมากยิ่งขึ้นสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับใครที่ไม่เคยมีรายได้ก็มีรายได้เข้ามาออกจากสภาวะของความขาดแคลนที่ไม่มีรายได้นะครับก็เติบโตทางการเงินอย่างต่อเนื่องก็เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่มีเงิน มากมายนะครับบนบัลลังก์แห่งเงินทองนะครับ9ไม้เท้านะครับแล้วก็8ไม้เท้าแล้วก็ Judgment นะครับไปใต้สำรับนะครับการเงิน ที่ท่านนั้นถ้าว่าผ่านมา จากราศีมังกรไกลที่ใช้จ่ายเงินแล้วทำให้เสียความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับท่านจะมีการดูแลใส่ใจมีการกระตือรือร้นในการที่จะดูแลการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นมีการพัฒนาให้การเงินมีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับด้วยการตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะป้องกันเงินของท่านนะครับสร้างรั้วสร้างโกคุ้มกันอะไรที่ทำให้เงินรั่วไหลออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสร้างรั้วป้องกันการเงินให้มีอยู่ความมั่นคงตื่นตัวตื่น ใจในการที่จะใส่ใจนะครับก็พัฒนาระดับทางการเงินเติบโตให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นสู่ความคึกคักในเส้นทางการเงินนะครับในเรื่องของการรออะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีรอในเรื่องของ ผลประโยชน์ทางมรดกทรัพย์สินอะไรก็ตามอาจจะเป็นเงินก้อนหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็อาจจะมีเข้ามาเติมเต็มที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแบ่งจัดสรรปันส่วนเข้ามาเติมเต็มให้ได้รับโอกาสทางมรดกทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นมรดกทางด้านเงินสดก็ตามหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม ที่ให้ท่านนั้น ได้รับนะครับการใช้จ่ายแม้ท่านจะเป็นผู้ใช้จ่ายมือเติบก็ตามนะครับด้วยความเป็นเก้าถ้วยนะครับแต่ไพ่ที่ยังรองรับอยู่ท่านก็จะมีการปกป้องนะครับเพื่อให้การเงินของท่านมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับด้วยความเป็นสีดาบท่านจะพินิจพิเคราะห์ในการใช้จ่ายในสถานการณ์ต่างๆเพื่อมี ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีใช้ในสิ่งที่จำเป็นออกไปสร้างบุญสร้างทานบารมีบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็จะมองเส้นทางของการเงินที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นในป้ายใบแรกที่ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะครับและก็เด็กถือไม้เท้านะครับในการที่จะท่านพิจารณาถึงคุณค่าทางการเงินแม้จะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมือเติบก็ตามแต่ท่านก็ใส่ใจนะครับในการที่จะดูแลเงินให้อยู่สู่ความสมดุลสร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันอย่างเหนียวแน่นนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสในการที่จะมีโชคลาภเข้ามาได้พอชื่นอกชื่นใจนะครับอาจจะโชคชะตาวาสนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประทานพรมาให้กับบางท่านที่รอคอยในเรื่องของการที่จะมีโชคลาภสักครั้งหนึ่งนะครับที่บางทีก็รอมาด้วยความล้านะครับรอมาด้วยความบาดเจ็บทั้งกายใจบ้างก็ตามนะครับก็จะมีโอกาสที่ถูกโอกาสดีๆทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาประทานโอกาสของการคว้าโชคลาภเข้ามาได้ด้วยเช่นกันในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ การเงินก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับที่บางทีท่านเป็นผู้ที่ใช้จ่ายมือเติบเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องอื่นก็ไม่น่าจะเป็นห่วงในเรื่องของการเงินทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ราชาถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ เด็กถือดาบ แล้วก็หนึ่งดาบนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับ แล้วก็9ดาบนะครับ แล้วก็ไพ่แต่สำรับ The Chariot แล้วก็ The Moon นะครับแล้วก็ไพ่ Death นะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงดังกล่าวนี้นะครับคนที่มีคู่หรือคนคบกันนะครับก็อาจจะมีบ้างในบางสภาวะนะครับที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างในบางสถานการณ์นะครับบางคนก็ไปทุ่มเทอยู่กับการดูแลการงาน นะครับแล้วก็เลยอาจจะปล่อยปละละเลยแบ่งสถานการณ์ทำให้บางคนคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับบางทีก็คิดกังวลไปในสถานการณ์ต่างๆนะครับแต่สถานการณ์นั้นจะได้รับการตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับโดยการ ใส่ใจในการที่จะดูแลด้วยการทุ่มเทเพื่อให้ปัญหาต่างๆนั้นแม้นบางคู่จะมีรู้สึกอ่อนบางเวลาหลังให้กันบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับจะมี หัวใจของการที่จะทุ่มเทเพื่อคลี่คลายปัญหาในความคลุมเครือในความรักความสัมพันธ์นั้นเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ต่างๆนั้นเพียงแต่บางคู่บางท่านมีอาจจะวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์ไปเองนะครับบางทีก็ อีกฝ่ายหนึ่งดูแลการงานด้วยความเป็นจริงแต่บางทีก็จะไปหวาดระแวงบ้างกลัวมีอะไรนอกมีในมีอะไรคลุมเครือแล้วก็ไปคิดเองกังวลเองอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้มีปัญหาสภาวะบางทีก็งอนกันบ้างหงุดหงิดบ้างทำให้หันหลังกันบ้างแต่ก็จะมีการทุ่มเทเพื่อให้ปัญหาต่างๆได้รับการตัดจบในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับก็จะดูแลกันต่อไป หลังจากปัญหาต่างๆได้รับการคลี่คลายก็ดูแลอย่างมั่นคงนะครับ ส่วน คนโสดนะครับคนโสดบางท่านนะครับก็ น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับหลายๆท่านนะครับที่บางทีนั้นก็ทุ่มเทอยู่กับการดูแลการงานนะครับหรือบางคนก็มีความพึงพอใจใครก็เพียงแต่เก็บไว้ในความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับยังไม่สร้างโอกาสของการที่จะผูกสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นก็ยังเก็บไว้ในใจของตนเองนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพบรักรักนั้นก็มีเข้ามาทั้งรักที่ดีๆนะครับที่มีโอกาสของการพัฒนาเติบโต ไปในความสัมพันธ์ที่ดีได้เช่นกันนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของอนาคตที่เป็นคู่ที่เหมาะสมนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่บางท่านก็พิจารณาไตร่ตรองนะครับที่บางทีนั้นอาจจะเป็นรักที่เข้ามาสร้าง ความปวดหัวให้ท่านในภายหลังได้เช่นกันนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเจอรักที่ก็มีเจ้าของนะครับในการที่จะบางคนพึ่ง เจอกับรักที่เข้ามาในสร้างให้เป็นปัญหาในภายหลังได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับคนโสดเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเจอคนที่เขา ยังมีครอบครัวอยู่นะครับหรือไปเจอคนที่มาสร้างสถานการณ์ให้ดูน่าเชื่อถืออะไรก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้น ควรจะพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะบางคนนั้นที่เข้ามาสร้างความผูกพันนั้นบางทีก็จะเป็นคนที่อาจจะ เพิ่งอยู่ในสถานการณ์ของเพียงแต่หันหลังให้ในความผูกพันเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้จบในเรื่องของการ เป็นม่ายอะไรก็ตามแต่นะครับและก็มาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นกับการเริ่มต้นรักใหม่ๆที่มีเข้ามาจะมีมาในอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศี มังกรต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับด้วยความไตร่ตรองเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเป็นน้อยเป็นตัวสำรองอะไรก็ในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้ดุลยพินิจนะครับใช้เซนส์สัมพันธ์ที่ดี และก็ก่อนจะมอบใจใครให้ผู้หนึ่งผู้ใดก็ควรที่จะพิจารณานะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ในภาพรวมๆในเรื่องของการงานการเงิน และก็ในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดในราศี มังกรในวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศี มังกรทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ